สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับของวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับ 2564 นะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์สีเหลืองนำโชคนำโชคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีทุกท่านนะครับสมาชิกเก่าที่แวะเข้ามาชมกดถูกใจตลอดมาแล้วก็กด ถูกใจถูกใจตลอดมาก็ขอให้ทุกท่านเฮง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 ดวงเฮงเฮงรับทรัพย์นะเช้านี้นะประเดิมรับทรัพย์เลยนะครับ 10 โมงเช้านะ สำหรับสมาชิกใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้เลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่ท่านกดติดตามแล้วก็จะได้รับคลิปได้รับชมคลิปของช่อง VIP ทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับเวลาอัพลงนะครับท่านจะเปิดดูหรือไม่เปิดดูหรือเลือกเปิดดูที่ท่านสนใจก็ได้ทั้งนั้นนะครับประมาณนี้เพราะว่าช่อง VIP ก็จะมาลงหุ้นไทยหุ้นญี่ปุ่นหวยฮานอยหวยรัฐบาลแล้วก็สัพเพเหระชมทุ่งชมสวนปลูกผักผลไม้เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่อะไรอย่างนี้หลายๆอย่างมารวมๆกันอยู่นะครับ เขาเรียกว่าช่องจับชาย <laughs> มีทุกอย่างมีทุกรายการนะครับก็เหมือนกับทีวีทั่วไปนั่นแหละเขาก็มีทุกรายการเหมือนกันแหละ ประมาณนั้นก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ vip tammada ก็จะมานำเสนอแนวทางเลขเด่นนะครับเด่นนะลดความเสี่ยงให้ว่างั้นเถอะนะ อันนี้คือบนล่างนะครับอันนี้คือบนล้วนๆนะ บนล้วนๆก็คือ 6 7 8 9 0 เลือกไปเลยนะครับแต่ vip tammada ขอเลือกที่ 67 นะครับ67นะครับ6 7 8นะครับประมาณนี้จดเอาทุกตัวนะครับสำหรับเด่นบนล่างก็มี นี่นะครับ5 6 7นะครับขอเลือกที่6กับ7เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะ เราได้5 6 7แล้วเราก็มาหาคู่เจาะนะครับคู่เจาะมีอะไรบ้างจดไปทุกตัวนะครับไปเทียบกับท่านอื่นดูนะเผื่อมันชนมันอะไรก็จัดไปนะครับ5 6 7เน้นที่6กับ7นะ68 69 60 61 62นะครับ78 79 70 71 72นะครับในวงกลมคือชุดเน้นนะชุดที่ว่าเด่นที่สุดน่าจะมาคาดว่าน่าจะมาส่วนตัวกันก็คือ5นะครับระหว่าง5นะ มี5อยู่ที่ไหนก็5ตัวกันมาประมาณนั้น จดเอาทุกตัวนะครับจดเอาทุกตัวนะ จดเอาทุกตัวแล้วก็ พอครบทุกตัวแล้วก็ ดีหน่อยคนที่ capture หน้าจอเป็นถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็เลื่อนเร็วแต่แค่ไว้สำหรับคนที่ทำไม่เป็นก็เตรียมกระดาษกับปากกาไว้นะครับก่อนที่จะเปิดดูคลิปของช่อง VIP tammada นะต้องจดเอาทุกตัวไปนั่งคิดนั่งกุ้มนั่งจะออกอะไรวะอะไรเงี้ยก็ไปนั่ง คำหนึ่งคำวิเคราะห์คำนวณดูนะครับ ไปเทียบกับท่านอื่นดูเผื่อมัน ชนกันก็จัดเน้นๆถ้าไม่ชนกันก็คิดหนักหน่อยก็ประมาณนี้ค่ะจดทุกตัวแล้วนะเดี๋ยวจะเน้นให้นะครับประมาณนี้ แทนเน้นนะครับ นี่ชุดเน้นนะครับจัดไปนะ68 69 61 62 78 79 71 72นะครับประมาณนี้นะ จดเอาทุกตัวนะครับ จดไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวจะวางภาพนิ่งไว้ท้ายๆนะครับภาพนิ่งไว้ท้ายๆนะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับเช้านี้ก็ขอให้เฮงๆรับทรัพย์รับทรัพย์นะลองท้องไว้ก่อนนะอย่างน้อยสัก ตั้งหนึ่งเพราะงั้นเถอะประมาณนี้พบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับก็สำหรับเช้านี้ก็เฮงๆสวัสดีครับกดติดตามไว้นะครับสวัสดีครับ